คลิปนี้เรามาทบทวนเรื่องหอรมอกันครับนะ ประเด็นที่นักเรียนจะต้องรู้ในเรื่องของหอรมอนะครับ มาอันแรกเลยดีกว่า หอรมอเนี่ยย่อมาจากอะไรเอ่ย หอรมอ เป็นคำย่อของ อะไรเอ่ย ตัวตัวอะไรนะ ตัวอะไรนะ ตัว หาร ร่วม มาก นะที่สุดด้วยครับ ตัวหารร่วมมากที่สุดนะครับ อันนี้คือประเด็นแรกคือย่อมาจากคำว่าตัวหารร่วมมากที่สุด ในการหาหอรมอวิธีไหนง่ายที่สุด การหารสั้นง่ายที่สุดนะครับ วิธี ที่ ง่ายสุด คือ การ หาร สั้น การหารสั้นเราเรียนมาตั้งแต่ป สี่ แล้วเนาะ อ้าวมีอะไรอีก ถ้ารู้จักหอรมอมันมีพี่น้องมันก็คือครนนะครับ เพราะฉะนั้นหอรมอ เป็นพี่น้องกับ ครนนะครับ คำว่าเป็นพี่น้องกันในที่นี้คือมันมีความสัมพันธ์กันที่ว่า ถ้าเรามีจำนวนแค่สองจำนวนเนาะมีจำนวนแค่สองจำนวนหอรมอกับครนจะสัมพันธ์อย่างนี้ เอาจำนวนที่หนึ่ง เอาจำนวนหนึ่งเขียนคำว่าหนึ่งดีกว่าเอาจำนวนหนึ่งคูณกับจำนวนที่สอง นะจะมีค่าเท่ากับ เอาหอรมอ คูณกับครน ของจำนวนนั้นนะครับของจำนวนทั้งสองอันนี้หมายว่าถ้าเกิดมีจำนวนสองตัวเนาะเอาสองตัวนี้ไปหาหอรมอได้ค่าหนึ่งเก็บไว้ เอาสองจำนวนนี้ไปหาครนได้ค่าหนึ่งเก็บไว้หอรมอครนคูณกันจะมีค่าเท่ากับเอาจำนวนทั้งสองมาคูณกันนั่นเองนี่อันนี้ตีกรอบไปเลยใส่ก้อนเมฆไว้นิดนึงตุ๊ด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 อย่างนี้ ตีกรอบใส่ก้อนเมฆไว้ตกแต่งให้สวยงามเลยครับตรงเนี้ย อ่าอย่างนี้โอ้หมึกปากกาคุณครูเริ่มจางแล้ว ได้ละอ่ะ อ่าอีกอันนึง นะครับอีกอันนึงก็คือ ในเรื่องของเวลาเราไปอ่านโจทย์ปัญหาหรือตีความมาความหมายของตัวหารร่วมมากที่สุดเนี่ยนะครับความหมายของการหารร่วมมากที่สุดก็คืออ่ามาลองตีความกันก็คือ มันคือตัวเลขนะครับ ที่ใหญ่สุด ตัวเลขใหญ่สุดเลย ที่ไปแบ่ง โจทย์อ๋อหมึกคุณครูเริ่มจางแล้วเนี่ย ตัวเลขที่ใหญ่สุดที่ไปแบ่งโจทย์ ให้เท่าๆกัน นะครับตัวเลขใหญ่สุดที่เป็นแบ่งโจทย์ให้เท่าๆกันนะครับสี่ตัวนี้สี่หัวข้อนี้ที่นักเรียนจะต้องเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนเพราะว่าในเวลาไปทำ โจทย์ไปเจอโจทย์จะได้เออเข้าใจว่ามันคืออะไรวิธีที่ง่ายสุดคือการหารสั้นนะครับ เอามาดูตัวอย่างคุณครูอยากจะขยายความตรงนี้ก่อนว่าตัวเลขใหญ่ที่สุดที่ไปหาร ตัวตัวเลขใหญ่ที่สุดที่ไปแบ่งโจทย์ให้เท่าๆกันนักเรียนดูตัวอย่างตรงนี้ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง คุณครูเป็นโจทย์ปัญหาเลยแล้วกันมี เชือก มีครูจะมีเชือกอยู่สามเส้นนะอันแรกสีแดง เชือกสีแดง ยาวสี่สิบเซนติเมตร สี่สิบซม เชือก สีอะไรดีสีเขียว มีแดงแล้วมีเขียว ยาว หกสิบเซนติเมตร ยาวขึ้นมาเนาะแล้วก็มีเชือก เอาสีฟ้าละกัน ยาวหนึ่งร้อยเซนติเมตร คุณครูมีเชือกสามเส้นสีแดงสี่สิบเซนสีเขียวหกสิบเซนแล้วก็สีฟ้าหนึ่งร้อยเซนติเมตร คุณครูจะ แบ่งเชือกจะตัดเชือกอ่า ตัด เชือก นะครับ ตัดเชือกให้ยาวเท่าๆกันให้ ยาว เท่าๆกัน และยาวที่สุดที่จะยาวได้ และ ยาว ที่สุด ที่จะยาวได้ นะครับเงื่อนไขมีสองอย่างนะ อันแรกคือให้มันเท่ากันและให้ยาวที่สุดนะครับยาวที่สุดแล้วก็ต้องเท่ากันด้วยนะครับคำถามคือ จะ ได้เชือก ยาวเส้นละกี่เซนติเมตร ยาว เส้นละ กี่ เซนติเมตร นะครับและ นี่ และ ได้ทั้งหมดกี่เส้น ได้ ทั้งหมด กี่ กี่เส้น นะครับ ตัวอย่างของครูคือตรงนี้ครับเอมีเชือกสีแดงยาวสี่สิบเซนเชือกสีเขียวหกสิบเซนสีฟ้าหนึ่งร้อยเซนมีเชือกอยู่สามเส้นนี้แต่ละเส้นเนี่ยคุณครูจะไปตัด แต่ละเส้นคุณครูจะตัดให้มันยาวเท่าๆกันและยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้นะครับยาวที่สุดเท่าที่จะยาวได้และเท่าๆกันด้วย คำถามคือจะได้เชือกยาวเส้นละกี่เซน กี่เซนติเมตรและได้ทั้งหมดกี่เส้น นี่ไงครับเห็นไหมฮะแสดงว่าคุณครูจะต้องหาตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่ใหญ่ที่สุด ใหญ่ที่สุดแล้วไปแบ่ง ตัวเลขในโจทย์ให้มันเท่าๆกันตามนี้ไงไหมตัวเลขที่ใหญ่สุดที่ไปแบ่งโจทย์ให้เท่าๆกันนี่คือความหมายของหรมทำยังไงล่ะมาดูวิธีทำกันครับ วิธีทำแม่วิธีทำวิธีไหนง่ายสุดนะ วิธีหารสั้นง่ายที่สุดไหมครับเราก็มาตั้งหารสั้นหารยังไง สี่สิบครับ หกสิบครับแล้วก็หนึ่งร้อยครับ ในเรื่องของการหารหรมนะครับการหาหรมเวลาเรามาหารสั้นต้องหาตัวเลขที่ใหญ่ที่สุดที่มาหารสามตัวนี้ได้ลงตัวพร้อมกันเพราะว่าจะแบ่งให้เท่าๆกันใช่ไหมต้องพร้อมกันทั้งสามตัวนะครับ จะหาตัวเลขเดียวเลยเนี่ยมันอาจจะถ้าทำได้ก็ทำได้เลยนะครับอนุญาตให้ทำได้เลยถ้าหาได้นะหาไม่ได้แต่ถ้าหาไม่ได้ทำยังไงครับแล้วก็ค่อยๆหารไปค่อยๆหารไปครับทำยังไงล่ะค่อยๆหารไปของคุณครูเนี่ย นักเรียนเห็นอันนี้มาถ้าลงท้ายเป็นด้วยสิบไหมครับ ลงท้ายศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นักเรียนคิดว่าแม่อะไรหารได้ แม่สิบหารได้เนาะเอาแม่สิบมาหารเลยได้ไหมได้นะครับได้แต่ว่าคุณครูอยากให้นักเรียนลองเอา เทคนิคนี้ไปใช้อีกเทคนิคหนึ่งนะครับจริงๆถ้าเกิดใช้แม่สิบได้ก็ใช้แต่ว่าถ้าเกิดเห็นเลขศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์นอกจากใช้แม่สิบแล้วเนี่ยแม่ห้าได้ไหมแม่ห้าก็ได้ และเลขศูนย์ก็เป็นเลขคู่ด้วยไหม เลขศูนย์ก็เป็นเลขคู่แม่สองได้ไหมได้นะครับคุณครูอยากใช้แม่สอง เอาแม่สองมาใช้ก่อน การหารด้วยสองก็เหมือนการแบ่งครึ่งถ้าสี่สิบครึ่งหนึ่งของสี่สิบก็คือ ยี่สิบนั่นเองครึ่งหนึ่งของหกสิบคือสามสิบครึ่งหนึ่งของ หนึ่งร้อยคือ ห้าสิบถูกต้องไหมฮะ ว่าแต่ว่าถ้าเกิดอยากหารทีละหลักได้ไหมได้นะครับสองไปหารสี่สิบ สอง สองเป็นสี่ สองเท่าไหร่ได้ศูนย์ครับสอง ศูนย์ได้ศูนย์เห็นไหมฮะ ครึ่งหนึ่งของสี่สิบก็คือยี่สิบ สองเท่าไหร่ได้หกครับสอง สามเป็นหก สองเท่าไหร่ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ได้ศูนย์ได้สามสิบเห็นไหมครับครึ่งหนึ่งของหกสิบก็คือสามสิบ สองเท่าไหร่ได้หนึ่งมีไหมไม่มีครับ ใส่ศูนย์เนาะ ศูนย์ตัดหนึ่งเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นเลขสิบ สองเท่าไหร่ได้สิบครับ สอง ห้าเป็นสิบ สองเท่าไหร่ได้ศูนย์ สอง ศูนย์ได้ศูนย์ได้เลขห้าสิบเห็นไหมครับครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยก็คือห้าสิบแบบนี้เป็นต้นนะครับศูนย์ ห้า ศูนย์ก็คือห้าสิบนะเวลาคุณครูไปคำนวณต่อคุณครูก็เอาแค่เลขห้าสิบไปคิดนะครับไม่ต้องคิดเลขศูนย์ ไม่ต้องคิดเลขศูนย์ข้างหน้าตรงนี้ โอเคยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบลงท้ายด้วยศูนย์ใช้แม่สิบก็ได้นะครับใช้แม่ห้าก็ได้หรือใช้แม่สองก็ได้คุณครูอยากใช้แม่สองอีก เอาแม่ห้าดูดูดีไหมแม่ของครูอยากใช้แม่สอง เป็นเลขคู่ใช้แม่สองหารนะครับสอง หนึ่งเป็นสอง สอง ศูนย์ได้ศูนย์ ครึ่งหนึ่งของยี่สิบก็คือสิบ สามสิบบ้าง เอาแม่สองมาหารสอง หนึ่งเป็นสอง สองตัดสามเหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นเลขสิบ สอง ห้าเป็นสิบ ส่วนอันนี้ เลขศูนย์ข้างหน้าไม่พิจารณาแล้วลบออกก่อนดีกว่า ถ้าเป็นเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าสุดเนี่ยไม่ต้องเขียน นะครับอ้าวมา สองเท่าไหร่ห้าครับสอง สองเป็นสี่ สี่ตัดห้าเหลือเศษหนึ่งเป็นเลขสิบ สอง ห้าเป็นสิบแน่หมดนะครับครึ่งหนึ่งของสามสิบก็คือสิบห้าครึ่งหนึ่งของห้าสิบก็คือยี่สิบห้าเออครูใช้ปากกาดำเนี่ยนักเรียนมองเห็นเปล่า ถ้ามองไม่เห็นนักเรียนก็ ย้อนกลับไปฟังนะครับฟังไปด้วยจดไปด้วยเขียนไปด้วย อ้าวสิบ สิบห้า ยี่สิบห้าลงท้ายศูนย์กับห้าครับลงท้ายศูนย์กับห้าแม่อะไรหารได้แม่ห้าครับ เรียนก็ห้า สองเป็นสิบ ห้า สาม สิบห้า ห้าเท่าไหร่ยี่สิบห้า ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้าครับผม เหลือสอง สาม ห้าเลขอะไรหารได้อีกมีไหมครับ ไม่มีนะครับเวลาหารหอรมอต้องหารได้พร้อมกันทั้งสามตัวนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ละหมดปืดปืดจบ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจุดสามจุดแบบนี้ย่อมาจากเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้นหอรอมอเท่ากับ คุณครูให้เขียนย่ออย่างนี้เลยนะหอรมอเท่ากับได้เลย เอาเลขข้างหน้ามาครับเวลาหาหอรมอเนี่ยเราเอาตัวเลขนี้ เอาเฉพาะข้างหน้า เอาเฉพาะตัวที่หารได้ นะครับคือเลขสองเลขสองกับเลขห้า สองคูณสองคูณห้าครับ สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ หอรมอคือยี่สิบหมายความว่าไงครับ หมายความว่าเลขที่ใหญ่สุดที่จะไปหารโจทย์คือสี่สิบ หกสิบ หนึ่งร้อยเนี่ย เลขที่ใหญ่สุดคือเลขยี่สิบ แสดงว่าเชือกแต่ละเส้น จากยาวสี่สิบเราตัดแบ่งครับตัดแบ่งยาวเส้นละเท่าไหร่ยาวเส้นละยี่สิบ เชือกยาวยาวหกสิบเซนไปตัดซอยสั้นๆให้ยาวที่สุดได้เส้นละยี่สิบเซนก็ตัดยี่สิบ ยี่สิบ นะครับจะเป็นยี่สิบ ยี่สิบกับยี่สิบนะตัดแค่สองครั้งใช่ไหมเส้นละยี่สิบ ยี่สิบกับยี่สิบจะรวมเป็นหกสิบและเส้นนี้ครับ ยาวสุดคือหนึ่งร้อยเส้นที่ยาวความยาวหนึ่งร้อยไปตัดทีละยี่สิบก็ตัดฉับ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  นะจะได้เส้นยี่สิบอยู่กี่เส้นห้าเส้นใช่ไหมฮะ สังเกตตรงนี้ตืดตืดตืด จากเส้นละสี่สิบ ถ้าหาตัวเลขที่ใหญ่สุดคือยี่สิบไปหาเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์เป็นสองคือแบ่งจากสี่สิบได้สองเส้นแบ่งจากหกสิบได้สามเส้นแบ่งจากร้อยได้ห้าเส้นโดยแต่ละเส้นยาวยี่สิบเซนนะครับดังนั้นมาสรุปว่า แบ่ง เชือก นะครับแบ่งเชือก ยาวเส้นละ เขียนข้อความยังไงแล้วก็ย้อนมาดูโจทย์นี้ไหมโจทย์บอกว่าจะได้เชือกยาวเส้นละกี่เซนก็แบ่งเส้นไอ้แบ่งเชือกยาวเส้นละ ยี่สิบ เซนติเมตร และคำถามอีกหนึ่งคือได้ทั้งหมดกี่เส้นก็ตอบได้ ทั้งหมด กี่เส้นล่ะอันแรกได้สองอันแรกอันนี้ได้สามเส้นอันนี้ได้ห้าเส้นก็สองบวกสามบวกห้าเป็น เป็นสิบเส้นครับ โอเคจบข้อหนึ่งอ่ะข้อหนึ่งอธิบายนานหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งละคือโจทย์ปัญหาสองก็คือมันเป็นข้อแรกในการ พาทำก็เลยยาวหน่อยนะครับไปดูข้อสองกันต่อเลยมา ข้อแรกยาวละข้อสองเอาสั้นๆก็พอเนาะ <laughs> ให้หาหอรมอของ หก สิบแปด ยี่สิบสี่ แล้วก็สามสิบหก หาหอรมอของสี่ตัวเลยนะครับหอรมอหา หาหอรมอของตัวจำนวนตัวเลขเนี่ยกี่จำนวนก็ได้คุณครูยกอย่างสี่จำนวนนะครับถ้าเกิดโจทย์มีสี่จำนวนก็ต้องหารพร้อมกันทั้งสี่จำนวนเลยครับคือหก สิบแปด ยี่สิบสี่แล้วก็สามสิบหกเวลาเอามาตั้งหารสั้นนักเรียนเขียนแต่ละชุดให้มันห่างกันหน่อยนะครับห่างกันเยอะหน่อย ห่างกันพอประมาณสักเยอะหน่อยนะครับ โอเคมาดูตรงนี้หก สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหกหาตัวเลขที่มาหารทั้งสี่ตัวได้พร้อมกัน สังเกตง่ายๆคือหกก็คู่แปดก็คู่ลงท้ายสี่ก็คู่หกก็คู่ลงท้ายด้วยเลขคู่หมดเลยแม่อะไรหารได้แม่สองสิครับ นะ สอง สามเป็นหก สองได้สิบแปด สอง เก้า เป็น สิบแปด สองเท่าไหร่ได้ยี่สิบสี่ สอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่หรือถ้าไม่หารสอง สิบสองก็หารทีละหลักก็ได้ สอง หนึ่งเป็น สอง สอง สองเป็น สี่ นะครับสอง สิบสองเป็นยี่สิบสี่ สาม หกก็หารทีละหลักสอง หนึ่งเป็น สอง สองตัดสามเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นเลขสิบหก สองเท่าไหร่ได้สิบหกครับ สอง แปดเป็น สิบหก อย่างนี้นะครับโอเคสาม เก้า สิบสองและสิบแปดมีครับ มีตัวเลขที่หารทั้งสามเลขนี้ได้เออ เลขอะไรเอ่ย เลขอะไรที่หารทั้งสามก็ได้เก้าก็ได้สิบสองก็ได้สิบแปดก็ได้เลขนั้นคือเลขสามครับ นี่ไงสาม หนึ่ง สาม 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 เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม หก สิบแปด หารได้พร้อมกันทั้งสี่ตัวหรมต้องหารพร้อมกันได้ทั้งหมด คือหารพร้อมกันได้จึ๊บมีสี่ตัวก็หารได้สี่ตัวมีสามตัวก็หารได้สามตัวแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นหรมของข้อนี้หรมของข้อนี้ก็คือเอาแค่ตัวเลขที่มาหารได้ก็คือสองกับสามนะครับ เพราะฉะนั้นหรมก็เท่ากับสองกับสามคูณกันเท่ากับหกจบครับข้อสองนี่ง่ายไหมง่ายเนาะไปต่อกันที่ข้อสามครับ โจทย์ของคุณครูคือหอหาหรมของ เจ็ดกับเก้าอ่ะเหลือแค่สองตัวละ เอาเจ็ดกับเก้ามาตั้งหารสิครับ นี่หารสั้นอย่างนี้เลขอะไรหารได้ทั้งเจ็ดก็ได้หารเก้าก็ได้ เลขอะไรเอ่ย เฮ้ยมันไม่มีนะ มีแม่เดียวคือเลขหนึ่งครับ แต่ถ้าเอาเลขหนึ่งมาหารเนี่ยหนึ่งเท่าไหร่ได้เจ็ดก็หนึ่ง เจ็ดเป็นเจ็ด หนึ่ง เก้าก็ได้เก้ามันก็ได้เลขเดิมใช่ไหมครับมันก็ได้เลขเดิมนะครับเพราะฉะนั้น ไม่มีแล้ว มีแค่เลขหนึ่งที่หารได้ ถ้าเกิดเจอกรณีแบบนี้นะครับ หรม ก็คือเลขที่เลขตัวเดียวที่มาหารได้คือเลขอะไร เลขหนึ่ง หรมก็เท่ากับหนึ่งตัวเดียวครับจบข้อสามนี่หมดละ หมดละเอาแค่นี้ก็พอ <laughs> เอาแค่สามข้อนี้ก็พอในเรื่องของเนื้อหานะครับไปทำแบบฝึกหัดกันเนาะเดี๋ยวคุณครูให้ทำแบบฝึกหัดดีกว่าแบบฝึกหัดเอากี่ข้อดีเอาสักห้าข้อดีกว่าเนาะมาลุยแบบฝึกหัดเลย ขอตีกรอบตรงนี้ไว้ก่อน หมดเนื้อหาแล้วคุณครูเสียดายกระดาษ แบบฝึกหัดด้านล่างเลยนะ แบบ ฝึกหัดนี่ ขีดเส้นใต้ด้วยครับ ปื๊ดครับปื๊ดครับ โจทย์เลยนะจงหาหอรอมอ แต่ละข้อต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง หาหรมของเก้ากับสิบสอง แล้วก็มาตั้งหารครับปึ๊บปึ๊บตั้งหารสั้นปรื๊ดอย่างนี้ ปรื๊ดอย่างนี้ นะ นัก <coughs> เรียนทำเออคุณครูลืมไปต้องให้เรียนทำก่อน เดี๋ยวคุณครูจดโจทย์กันไว้ให้ก่อนดีกว่าเนาะ มาแล้วครับโจทย์ของคุณครู นักเรียนลองทำเองเนาะข้อแรกเนี่ยครับทุกข้อง่ายหมดเลยนักเรียนข้อหนึ่งเอาแค่เก้ากับสิบสองข้อสอง แปดกับสิบสองครับนักเรียนก็ไปตั้งหารเหมือนอันนี้นะครับ เก้าสิบสองกับแปดกับสองนะครับกดหยุดแล้วก็ลอกโจทย์ครับ แล้วก็มาข้อสาม สี่ ห้าครับ ข้อสาม ข้อสี่ แล้วก็ข้อห้านะครับนักเรียนกดหยุดแล้วก็ทำด้วยตนเองนะครับทำด้วยตนเองจะได้รู้ว่าเราเข้าใจถูกต้องไหมนะครับ ทำเสร็จแล้วค่อยมาดูเฉลยพร้อมกัน ซึ่งปึ๊บมาแล้วจะเฉลยแล้วนะ มา เก้ากับสองแม่อะไรหารได้โอ้ง่ายมากเลย แม่สามครับ สาม สามเป็นเก้า สาม สี่ สิบสองผลลัพธ์สามกับสี่มีอะไรหารได้อีกไหมไม่มีแล้วหมดแล้ว ปื๊ดปื๊ดเลยครับจบแล้วครับ เพราะฉะนั้นหอรอมอเท่ากับ เอาแค่เลขข้างหน้านี้ครับคือเลขสามครับจบ ข้อสอง เอาแปดกับสิบสองมาหารสั้นครับ ปรื๊ด เป็นเลขคู่ใช่ไหมฮะใช้เลขสองครับ สอง สี่เป็นแปดครับ สอง หกได้สิบสองครับ สี่กับหกแม่อะไรหารได้อีกมี เป็นเลขคู่ไงแม่สองไง สอง สองเป็นสี่ครับ สอง สามเป็นหกครับ สองกับสามไม่มีแล้วครับหมดแล้วครับ เพราะฉะนั้น หอรอมอเท่ากับเอาตัวเลขข้างหน้านี้ครับ ก็คือสองคูณสองเท่ากับสี่หอรมอเป็นสี่ครับ ไปครับข้อสามครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้ากับหกสิบครับมาหารสั้นครับ โอ้ยลงท้ายศูนย์กับห้าง่ายจังเลยเนี่ย ลงท้ายศูนย์กับห้าแม่แม่สุดคูณแม่ไหนที่มีผลลัพธ์ลงท้ายศูนย์กับห้าทั้งหมดเลย แม่ห้าไง ใช่ป่ะห้าสี่ยี่สิบ ห้าห้ายี่สิบห้าห้าเท่าไหร่ได้หกสิบ ถ้าท่องได้ก็ท่องนะครับได้คำตอบก็เขียนมาเลยแต่ถ้าท่องไม่ได้ดูนี่ฮะ เราก็ใส่ทีละหลักก็ห้า หนึ่งเอาใกล้เคียงหกเนาะห้า หนึ่งเป็นห้า ห้าตัดหกเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นเลขสิบ ห้า สองเป็น สิบพอดีเห็นไหมครับห้าสิบสองเป็นหกสิบนั่นเอง มีสี่ ห้ากับสิบสองแม่สุดคูณแม่ไหนที่หารได้พร้อมกันทั้งสามตัวเลยครับ ไม่มีแล้วครับ เอาลองเช็คนี่แม่ห้ามีแค่เลขห้าตัวเดียวที่หารได้นะครับห้าไปหารอย่างอื่นไม่ได้เลยไม่ได้นะครับส่วนเลขอื่นเลขสองเลขสามก็มันหาเลขห้าไม่ได้เพราะฉะนั้นหมดแล้วครับ ข้อนี้มีเลขห้าตัวเดียวครับ ปรื๊ดปรื๊ดครับ ปรื๊ดปรื๊ดคือขีดเส้นขั้นสรุปนะครับเพราะฉะนั้น หอรอมอของเราก็คือเลข ห้านะครับแค่ข้างหน้าตัวเดียวนี่ครับ ข้อสี่ครับ แปดกับสิบห้าครับ หาตัวเลขมาหารแปดกับสิบห้าครับ แม่สองได้ไหมแม่สองหารไม่ได้แม่สามหารนี้ได้หารแปดไม่ได้แม่สี่หารแปดได้หารข้างหลังไม่ได้แม่ห้าหารข้างหลังได้หารข้างหน้าไม่ได้แม่หกหารไม่ได้เลยแม่เจ็ดไม่ได้เลยแม่แปดได้แค่ข้างหน้า ถ้าแม่เก้า สิบเป็นต้นไปคือมันเกินไปแล้วมันมันเกินแปดไปแล้วก็หารข้างหน้าไม่ได้อยู่เลยนะครับเพราะนั้นไม่มีเลขไหนหารได้เลยยกเว้นเลขหนึ่งตัวเดียว หนึ่งหารแปดก็ได้แปด หนึ่งหารสิบห้าก็ได้สิบห้าเท่าเดิมไงมันเป็นเลขเดิมก็กลับไปเป็นโจทย์เหมือนเดิมเพราะงั้นหอรมอ ไม่มีก็คือเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหนึ่ง มาไม่มีเลขอื่นๆที่มาหารได้เลยเพราะหอรมอก็คือเลขหนึ่งนั่นแหละนะครับ นี่ ข้อสุดท้ายครับโอ้อย่างไวเลยเนาะ แปดสิบ เก้าสิบหกกับหนึ่งร้อยสิบสองนักเรียนอยากทำได้ไวแบบนี้นักเรียนต้องท่องแม่สูตรคูณให้คล่องซึ่งตอนอยู่โรงเรียนครูก็ให้ท่องอยู่ตลอดถูกต้องเบ้า นะฮะเพราะงั้นอยู่บ้านเก็บตัวอยู่บ้านเรียนท่องแม่สูตรคูณทุกวันนะครับท่องให้คล่อง อยู่บ้าน ล้างถ้วยไปก็ท่องแม่สูตรคูณไป กวาดบ้านไปก็ท่องแม่สูตรคูณไป นะครับเล่นเกมไปก็ท่องแม่สูตรคูณไป นะครับ ไปเล่นที่ทุ่งนาก็ท่องแม่สูตรคูณไปด้วยนะครับไปทำงานกับคุณพ่อคุณแม่ก็ท่องแม่สูตรคูณไปด้วยนะครับมา <laughs> เอาข้อนี้ข้อสุดท้ายครับแปดสิบ เก้าสิบหกกับหนึ่งร้อยสิบสอง ลงท้ายศูนย์ลงท้ายหกลงท้ายสองเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยไหมคำว่าเลขคู่คือเลขศูนย์ สอง สี่ หก แปด ศูนย์เนี่ยศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบเนี่ยนะฮะ เป็นเลขคู่นะครับแม่สองหารได้เสมอ หารทีละหลักครับ สองเท่าไรได้ใกล้แปดครับ สอง สี่เป็นแปดพอดี สองเท่าไรได้ศูนย์ครับ สอง ศูนย์ได้ ศูนย์นี่ ต่อไปเก้าสิบหก สองเท่าไรได้เก้า ใกล้เก้า สอง สี่เป็นแปด แปดตัดเก้าเหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นเลขสิบหก สองเท่าไรได้สิบหก สอง แปดเป็น สิบหก ต่อไปหารนี่ สองเท่าไรได้หนึ่ง ไม่มีครับสอง ศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ตัดหนึ่งเหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นเลขสิบเอ็ด สองเท่าไรได้ใกล้สิบเอ็ด สอง ห้าเป็นสิบตัดสิบเอ็ดเหลือเศษหนึ่ง กลายเป็นเลขสิบสอง สองเท่าไรสิบสอง สอง หกเป็น สิบสอง ได้สี่สิบ สี่แปดกับห้าสิบหกครับ ลงท้ายศูนย์ แปด หกเป็นเลขคู่ทั้งหมดใช้แม่สองเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องคิดมาก สองเท่าไรได้สี่สิบ สอง สองเป็นสี่ สอง ศูนย์ได้ศูนย์ สองเท่าไรได้สี่สิบแปด หารที่หลักก็สอง สองเป็นสี่ สอง สี่เป็นแปด สองเท่าไรได้ห้าสิบหก สอง สองเป็นสี่ตัดห้าเหลือเศษหนึ่ง สอง แปด สิบหก ศูนย์ สี่ แปดเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยเลขสองอีก สอง หนึ่งเป็นสอง สอง ศูนย์ได้ศูนย์ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สองเป็นสี่ สอง หนึ่งเป็นสอง สอง สี่เป็นแปด ศูนย์ สอง สี่เป็นเลขคู่อีกแล้วหารอีก ได้ไหมสอง สอง ห้าเป็นสิบ สอง หก สิบสอง สอง เจ็ด สิบสี่ ห้า หก เจ็ดมีเลขอะไรหารห้า หก เจ็ดได้อีกไหม ไม่มีครับเล่นก็พอแล้ว ก็หยุด เพราะฉะนั้น หอรอมอเท่ากับเลขอะไรคูณกันบ้าง เอาแค่ที่ตัวหารได้ข้างหน้านี้ฮะ สอง สี่ตัวก็เป็นสองคูณสองคูณสองคูณสอง สองคูณสองเป็นสี่ สี่คูณสองเป็นแปด แปดคูณสองเป็นสิบหก จบครับหมดแล้วทบทวน หอรอมอนะครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ